โอเคครับครับสวัสดีแฟนเพจห้างทองผลเจริญและท่านผู้ชม ที่ชมผ่าน YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลงานของทางร้านนะครับ วันนี้เป็นตรงกลางก็เป็น พระ เป็นพระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมรุ่นจำปีปลดหนี้นะครับ วัดจุฬามณีปี 63 นะครับ ผม สวยงามนะครับ ส่วนองค์ตรงกลาง องค์นี้เป็นเนื้อทองคำ บริสุทธิ์ลงยาราชาวดีแดงนะครับ อันนี้เป็นชื่อของเขานะครับผม ส่วนกรอบพระก็เป็นผลงานของทางร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปะงานประซุ้มติดไข่ปลานะครับ ฝังเพชรแล้วก็ลงยาด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าประยุกต์เองนะครับ ติดไข่ปลาตรงด้านหน้านะครับ ลงยาด้านล่างตรงนี้ แล้วข้างๆก็พันเกี่ยวเชือกนะครับผม ส่วนตาก็ฝังเพชร ความรู้สึกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ สวยงามนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้เลย ด้วยตัวขององค์พระนี่ก็สวยอยู่แล้ว บวกกับลงยาที่ตัดกับสีนะครับ ก็จะยิ่งดูโดดเด่นขึ้น โอเค ท่านใดสนใจจะดูผลงานเพิ่มเติม หรือจะดู งานจิวเวลรี่เพิ่มเติมนะครับ ที่ผ่านมาก็เข้าที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม ก็แอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันนะครับผม โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ